เมียหาแนวกินมีหยังกินวะเนาะทั้งบ้านนี่ ปัจจุบันจะให้ไว้กินเนี่ยกินได้เนี่ย โอ้ยนึกว่าต้มสิ้นต้มยังแกงผักโอ้ยจะเป็นลมไปตัดหญ้าไหมเมียโอ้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 ย ให้มีมีแต่ผักวะนี่เมียโอ้ยผู้ใดสิมีแห้งลงไปตัดหญ้าอีกเมีย เปิดน้ำใดเจอแต่ผัก ใครเคยกับบ่ต้ม
อาหารห้าหมู่
ได้กินตัดหญ้าเมียกับเมียได้มากินต้มผักกับน้ำพริกอีกอยู่
กับน้ำพริกผักต้มเนี่ยที่ใหญ่ถึงวันเนี่ยจะเป็นลืมมือลืมคุณจาน
เนี่ยกินไข่วิตามินน่ะ วิตามินเอไปเลยนี่
ไหนไหนไข่
ไข่หอยเสาหุ่นว่าเอามาใส่
เออไข่บะไซบะไซเดี๋ยวพูดพูดก่อนเลี่ยนไปแล้วได้กินน้ำพริกผักต้มก่อน
คนตัดหญ้าเมียกับเมียมากินต้มผักอยู่
เอ อแค่ตัดหญ้าแกว่งไปแกว่งแกว่งไปแกว่งมาบ่ได้
ตัดหญ้า ยังมาเจอผักอีก
แค่แกว่งไปแกว่งมาจะเป็นอย่างที่เต้นคืนหุ่งยังเต้นได้
อ่าเอามาเต้น
เออเต้นที่กลางคืนตีหนึ่งยังเต้นได้แฮบหันจะต้องต้มขุมต้มไข่ดู เต้นได้คืนหูก็นั่นกันใจกำลังนักกว่าตักได้เลยเนี่ย
อ่ากินไข่บำรุงร่างกายเนาะ
เราอาจารย์มาตักได้เลยแซ่ต้มรอมาเด็ดมาจุ่ม โอ้บะสำนึก เอาจานเอาเออนะ ตักโอ้โหแซ่เนี่ยรอน้ำพริกเป็นถ้วยรออยู่น้ำพริกแซ่บๆน้ำพริกกระซื้อมาน้ำพริกน้ำพริกแปดห้าบอกเออ อันนี้อันนี้กะหล่ำกระซื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยกะหล่ำกระซื้อ อ่า สะอมมันมาได้ซื้อ ขอป้ามาแต่ถั่วฝักยาวท่านก็ขอป้ามาแล้วก็บักแข้งขอป้ามา บักเขียอันไผ่ฮื้ออาทีฮื้อบอกบักเขียอาทีฮื้อเออ ก็ลงทุนอยู่ไหนก็ลงทุนอยู่มันจะได้มันจะได้ มันจะได้ฟรีทั้งหมดลงทุนอยู่ลงทุนเฉพาะ ไอ้
นี่ครับมื้อนี่ตัดหญ้าไม่เมียมากินผัก
กะหล่ำ ก็แล้วจนกินลาบแตกก็มากินแน่ต้องแหคนกินรัวๆอะไรลาบหมู
ลาบดิบผมไม่ค่อยกินครับผมคั่วเอา
เออ
เพราะผมมักกินคั่วดิบผมไม่ค่อยมัก
เออคนอนามัยว่ะ
ไม่ค่อยละไมดอกผมมักกินดิบ
โอ้ยคนอนามัยเออหน้าแต่ที่อนามัยอยู่นี่
อ่ะมันบ่เกี่ยวหน้าตานะ
มาเกลบะ
บ่เกี่ย
อ๋อว่าไปกะ
ว มึงต้องกินข้าวเลยผักต้มน้ำพริกมันจะมีแห้งนี่ตัดหญ้าต่อนี่
มี บ่มีก็ต้องมี
ที่ขึ้นมานี่ ว่ามากินข้าวแซ่บๆพักเที่ยงตัดหญ้าพร้อมนี่มันร้อน
อันนี้ก็แซ่บละดู เดี๋ยวจะได้แห่โอ้ผักต้มผักลาบผักหมูผักทอดผัก
ผักดิบก็มีผักต้มก็มีมีแต่ผักกินแต่ผักละมื้อนี่
อันนั้นไหนนะฮะนบอกแข้งบอกแข้งดีไปเนี่ยเอาไว้จิ้มกับน้ำพริกเนี่ย
นั่นเบิ่งดูมีแต่ผักทั้งนั้นเมนูเช้านี่
เออกินผักๆไปก่อนเวลาแย่งก็ก็แย่งเอาบ่ต้องแย่งแห้ง
บ่เอ็นดูคนตัดหญ้าแน่คนอยู่ซื้อกินหยังก็ได้ตัว
เออมันก็เหมือนกันฮะนะคนนอนบ่ได้ก็ต้องใจพลังเหมือนกันเหมือนกันเลย
นี่ผักก็บ่แช่ตู้เย็น
วันนี้กินผักวันนี้กินผักมื้อหน้ากินลาบ